สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้คุณผู้ชมลองทายดูสิคะว่าดิฉันอยู่ที่ไหนใครพอจะรู้บ้างไหมคะ เฉลยเลยละกันนะคะดิฉันอยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งหลายท่านคงรู้จักกันดีโดยเฉพาะในเรื่องของอำนาจหน้าที่ในการจัดบริการสาธารณะที่ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งถือว่าเป็นภารกิจที่ใหญ่มากเลยค่ะ งั้นเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ และนี่ก็คือกองพัสดุและทรัพย์สินองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่ากองนี้เขาทำงานอะไรกันแต่เท่าที่เคยได้ยินมาเนี่ยเขาว่างานของกองนี้ทั้งน่ากลัว โหด และก็เครียดมากเลยค่ะ งั้นเราไปให้กำลังใจพวกเขากันดีกว่าค่ะ พวกเขาก็ดูมีความสุขกันดีนี่คะ กองพัสดุมีหน้าที่อยู่2ด้านค่ะด้านแรกด้านพัสดุมีหน้าที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างตามงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะและอีกด้านหนึ่งด้านทรัพย์สินเกี่ยวกับการควบคุมทรัพย์สินการใช้การเก็บรักษาการซ่อมบำรุงและการจำหน่ายทรัพย์สินค่ะ กองพัสดุจึงมักถูกจับตามองเป็นพิเศษเนื่องจากเป็นงานที่มีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายค่ะ และเพื่อให้ประชาชนเกิดความมั่นใจว่าการจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปด้วยความถูกต้องโปร่งใส ทีมพัสดุจึงเน้นให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในทุกกระบวนการค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าถ้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะจัดซื้อจัดจ้างอะไรสักอย่างหนึ่งจะต้องแต่งตั้งคณะกรรมการไว้ทั้งสองชุดด้วยกันค่ะ ชุดแรกคณะกรรมการเปิดซองค่ะ ชุดที่2คณะกรรมการตรวจรับค่ะซึ่งคณะกรรมการทั้งสองชุดนี้นะคะดิฉันขอขีดเส้นใต้ไว้เน้นๆย้ำๆอย่างนี้เลยค่ะว่าจะต้องมีคณะกรรมการที่เป็นตัวแทนจากภาคประชาชนอยู่ด้วยค่ะซึ่งเรียกง่ายๆสั้นๆว่า ประชาคมค่ะ ถามว่าประชาคมเขาได้รายชื่อมาจากที่ไหน จับฉลากเอาหรือเปล่า หรือว่าเอาคนรู้จักมาเป็นประชาคม เปล่าเลยค่ะ ประชาคมได้มาจากการคัดเลือกจากเทศบาลและอบต.ทุกแห่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ในส่วนของคณะกรรมการเปิดซอง ประชาคมที่จะต้องมาทำหน้าที่ในตรงนี้ จะต้องได้รับการคัดเลือกจากเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน และองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูค่ะ เพื่อที่จะได้มาทำหน้าที่ณสถานที่กลางตามระเบียบพัสดุค่ะ ซึ่งสถานที่กลางที่ว่านั่นก็คือ ห้องประชุมบนศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ฉะนั้นถ้าประชาคมอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง ก็จะสามารถที่จะเดินทางได้สะดวกรวดเร็วและประหยัดเวลาค่ะ ส่วนคณะกรรมการตรวจรับการจ้างนั้น ประชาคมค่อนข้างจะหลากหลายค่ะ เนื่องจากการตรวจรับเกิดขึ้นในพื้นที่ใด ๆ ประชาคมก็จะต้องเป็นคนในพื้นที่นั้นๆค่ะ เนื่องจากจะได้เดินทางได้สะดวก และจะได้ช่วยกันดูแลสอดส่องในระหว่างที่ผู้รับจ้างลงมือทำงานค่ะ
แต่สิ่งที่น่าหนักใจก็คือ คนแม่ฮ่องสอนกลัวที่จะต้องเข้ามาเป็นประชาคมค่ะ นั่นก็เพราะไม่รู้กฎหมาย ไม่เข้าใจวิธีการ และกลัวจะต้องชดใช้ความเสียหายร่วมกับเจ้าหน้าที่ ถ้ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นค่ะ
ทีมพัสดุก็ไม่นิ่งนอนใจค่ะ ทุกครั้งที่ประชาคมจะต้องทำหน้าที่ เขาจะให้ความรู้ก่อนทำงาน โดยเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและความชำนาญค่ะ นอกจากนี้เขายังอยากจะเพิ่มความเก่งให้กับประชาคม ด้วยการจัดอบรมทำคู่มือและทำแผ่นพับด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่ากลัวนะคะ ที่จะต้องเข้ามาทำหน้าที่ประชาคม เพราะคุณคือคนสำคัญที่ได้รับการคัดเลือกให้มาทำหน้าที่รักษาผลประโยชน์ของคนแม่ฮ่องสอนค่ะ ถึงแม้ประชาคมจะได้รับค่าตอบแทนในการทำหน้าที่ แต่ก็ถือว่าเล็กน้อยมาก และแทบจะไม่คุ้มเลย เมื่อเทียบกับเงินที่หาได้ในแต่ละวัน เราจึงขอปรบมือดังๆรัวๆให้กับประชาคมของเราทุกคนค่ะ คุณคือผู้เสียสละที่ควรได้รับการยกย่องชมเชยอย่างแท้จริงค่ะ ทุกวันนี้ทีมพัสดุมุ่งมั่นและตั้งใจทำงาน เพื่อที่จะจัดหาได้ถูกต้อง ตรงใจได้มาตรฐาน ตามความต้องการของประชาชนในฐานะผู้ใช้และเจ้าของทรัพย์สินค่ะ ทีมพัสดุหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่า การทำงานของเขาจะสร้างความคุ้มค่า และความประหยัดในการใช้จ่ายเงินงบประมาณได้มากที่สุดค่ะ
วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนปราศจากซึ่งการทุจริต เนื่องจากพี่น้องประชาชนได้ให้ความสำคัญและร่วมมือมาเป็นประชาคม ในการจัดซื้อจัดจ้างตรวจรับงานทุกขั้นตอนขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนอย่างมากครับ ขอบคุณมากครับ
แต่ตอนนี้เหนื่อยมากเลยค่ะ กับการติดตามทีมงานกองพัสดุ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณประชาคมทุกคนที่เข้ามามีส่วนร่วมกับเรานะคะ